อุ้ยอุ้ยปลาขี้ตังตัวใหญ่ อุ้ยได้ปลาขี้ตังตัวใหญ่ด้วยจ้าได้ปลาแกงส้มแล้วนะ สวัสดีจ้าลงทะเลกันอีกแล้วจ้าที่ไหนมีทะเลก็ต้องมีลุงบ่าวกับสาวปูนะคะ <laughs> วางอวนทิ้งไว้ตั้งแต่ตอนตอนใกล้สว่างตอนนี้จะไปเก็บอวนกันแล้วนะวันนี้รู้สึกว่าคลื่นแรงจ้ะทุกคน เพราะว่าลมแรงนะลุงเนาะนี่เป็นคลื่นค่ะ นี่ไม่รู้จะมีกุ้งหรือเปล่าเดี๋ยวไปลุ้นกันนะคะ มาลุ้นมาลุ้นกันจ้าวันนี้คลื่นแรง ไม่รู้จะได้หรือเปล่าอู้นั่นนั่นขึ้นมาแล้วกุ้งหนึ่งตัว มาอีกตัวจากกุ้งไม่ค่อยมีนะ ไม่ค่อยมีวันนี้ อุ้ยมาอีกหนึ่งตัว สองตัว ปลาอะไรลุง อุ้ยติดปลาทูด้วยจ้า <laughs> ได้ปลาทูอีกตัว โอ้ยได้ทีละตัวนะปลาทูอุ้ยกุ้ง นี่อุ้ยหลุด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 ตัวใหญ่ยังหลุด ฮะ อวนถูก โอ้อวนปิดไว้ โอ้ตัวใหญ่ๆสองตัว อุ้ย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 ตัวนี้ก็ จะดิ้นออก โอ้นู่นมาอีกตัวจ้า ตัวใหญ่ๆนะแต่ว่ามัน ไม่ค่อยติดมันติดห่างๆ อุ้ยนู่นนู่นมาตัวใหญ่อีกแล้วจ้ะ พอได้กินนะ ไม่ได้ขายพอได้กิน นู่นกุ้งขึ้นมาอีกตัว นู่นนู่นนู่นกุ้งมาอีกจ้ะนู่นก็มีอยู่นะลุง มีบ้างเล็กน้อยปูไม่เห็นเลยนะวันนี้ อุ้ยอุ้ยปลาขี้ตังตัวใหญ่ อุ้ยได้ปลาขี้ตังตัวใหญ่ด้วยจ้าได้ปลาแกงส้มแล้วนะ กุ้งจะลุดจะลุด กุ้ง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  โอ้โอ้โอ้ระวัง นั่นนั่นนั่นเห็นอีกตัวเห็นกุ้งอีกตัว นั่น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  โอ้ยกุ้งอีกจ้า นี่ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆโอ้ยหนูมามาอีกจ้ามาอีกจ้าพอได้กินแล้วนะ แต่ขายคงคงจะไม่ได้ เพราะว่าไม่เยอะวันนี้ได้ไม่เยอะ นู่น มาอีกจ้ะ รู้สึกว่าได้ปลาทูอีกลุงปลาทูไม่ลุงข้างหน้าลุงที่มือ โอ้ยได้ปลาทูสองตัวแล้วจ้าวันนี้โอ้ยมีปลาทูด้วย นี่กุ้งกุลาหนึ่งตัวตัวเล็ก ไม่ขาดเนาะดีอวนไม่ขาด โอ้ยแต่ว่าติดปลาตัวใหญ่โอ้ยสองตัวเลยจ้า ช่วยดูหน่อยลุงช่วยดูชัดๆนี่ ปลาตาเดือน นี่ สวยๆสองตัว ผลงานการวางอวนกุ้งของลุงบ่าวกับสาวปูวันนี้นะคะ นี่ได้ทั้งกุ้ง ปลา ได้ปลาทูมาสองตัวด้วยวันนี้คลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ